Tung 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 tung.
เปิดเผยโฉมหน้าหัวหน้าแก๊งตุงตุงซาฮูล่ะแปมวัดดวง
เขาคือใครครับเขาคือใครเขาคือ
ขอกำลังใจหน่อยครับคือผมกำลังจะไปงัดกับพวกฉลามอะครับ
ต้องสู้ได้อยู่แล้วค่ะตรงๆสู้ๆ
วันนี้แหละครับเพื่อนๆผมจะมาปิดตำนานฉลามปิ้งตาลาเลโลตาลาลาฉลาม
อะไรครับ
วันนี้ยังไม่ต้องถึงแก๊งผมอะวันนี้ผมขอแบบมาคนเดียวเอ้ยตัวเหลืองๆมาจากไหนน้องตัวเหลืองๆมาจากไหนตรงนี้เขามีแค่ทุงทุงกับฉลามเองจะแก๊งไหนน้องเองจะแก๊งไหนอยู่นี่มีแต่ทุงทุงกับฉลามอะเองจะแก๊งไหนไปแต่งตัวมาดินี่ไง
คุณ โอ้ โอ้
วันนี้แหละเป็นวันจบของพวกแก๊งฉลามตุงตุงเรา
โอ้
ใครอยู่แก๊งตุงตุงพี่กดไลค์ แก๊งตุงตุงรวมพลัง
เดี๋ยวคุณโดนแน่เดี๋ยวคุณโดนแน่รวมพลังอะไรรวมอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวนะเอา1-1อยู่นี่ว่าทำไมมี3คน
ลางแยกลางแยกก็แก๊งพวกผมอ่ะเขาสามัคคีกันไงไปไปแก๊งตุงตุงรวมพลังเว้
เอา เฮ้ย
ย
เฮ้ยคนดูเวอร์ เอาไอ้ทุงทุงเนี่ยกวนจัดคุณดู
ไหวมาไหวมา
เฮ้ย มาดิ
ว้า
มาดิ
ส่งต่อหน่อยแก๊งตุงตุงส่งต่อหน่อยส่งต่อหน่อย
เอาดิอย่าสู้กันอย่าสู้กันดิเอ้าทำไมมันไม่ร่วงวะ
เฮ้ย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 
เอ้าทำไมยิงไม่ได้อ่ะคุณดู
เฮ้ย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 
อ่ะทำอย่างนี้ก็ได้นะ จั่ว
โอ้โห
นี่หัวหน้าแก๊งเหรอหัวหน้าแก๊งเหรอ ฮือ ฮือ โดน
ลูกน้องผมทำไมไม่เอากันเลยวะลูกน้องผมเอาหน่อยดิแก๊งตุงตุงเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมาดิวะอันตรายครับคุณดูเฮ้ย อีกหนึ่งตัวอยู่นี่ ว้า ว้าว้า ว้า
อะไรเป็นไรเป็นไร
อ๋อร้องเฉยๆครับ
เฮ้ยไฮไลท์เป็นเป้าเฮ้ยคมกันหน่อยคมคมกันหน่อยน้องโอ้โหแต่ละตัวดูดิ
อืม
จะไม่ไหวเหรอวะ คมคมกันหน่อยให้พี่จับมือสอนไหมเนี่ยน้อง
มาดิวะ มาดิวะ
โอ้โหสภาพแก๊งตุงตุงเรา
ทำไมกูหยืดจังวะ
โอ้
โอ้ยเกือบ
ฉลามอย่าไปย่านดัดอะไร
โอ้ ยไอตัวหลัง โอ้ยอะไรวะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตานี้พี่ไปคนเดียวไปไปไปเฮ้ยน้องน้องน้องเบอร์สองอ่ะพี่เองตาเนี้ย
อุตส่าห์เท่แล้วครับคุณดู
พี่ไม่ล่วงเองไม่ต้องมาน้อง มา พี่มานัดเคลียร์ใจกับไอ้ฉลามดิ เปิดหัว เปิดหัว โอ้มันเล่นระยะไกลไหวเนี่ย มาดิ โอ้ยโอ้ อะไรวะมาเลยมาเลยมาเลยมาช่วยพี่ก่อนมาช่วยพี่ก่อนมาช่วยพี่ก่อน วงมาวงมาน้องน้องมาช่วยพี่ก่อนน้องโอ้
First blood.
เอามาเลยเอามาเลยอย่าให้มันยื้ออย่าให้มันยื้อ เองเล่น AC 80ออกเป็นออกวะน้อง เอาละครับฉลามวันนี้นะไอ้ฉลามมันห้าวไงวันนั้นนะพี่มาคนเดียว วันนี้มันจะกล้าห้าวกับพี่หรือเปล่าเนี่ย เอาเลยเอาเลยเฮ้ยนอกวอกนอก เฮ้ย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 จะไม่ไหวเหรอวะ
Double kill.
ฝีมือเหลืออะไรหนู แบบนี้พี่หาคนเข้าแก๊งใหม่นะเนี่ยไม่ไหวอ่ะไฮไลท์ทีมเราไม่เป็นรองอยู่แล้วถ้าเองไม่ไหวนะตุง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 หมายเลข2ฟัง ถ้าเองไม่ไหวพี่ไล่เองออกจากแก๊งตุงตุงอ่ะ นายออกจากแก๊งตุงตุงไปดีกว่าตาเนี้ยถ้าไม่ไหวอ่ะเพราะงั้นต้องไหวนะเว้ยตาเนี้ย ตุงตุงหมายเลข2เองต้องไหวนะเว้ยพี่ไม่ชอบพูดเยอะอ่ะอย่าให้พี่ได้พูดเยอะ สวย เชื่อใจทีมพี่ได้ นะครับจัด 3-0 สกอร์ดับฝันไปเลยดีกว่าว่ะเดี๋ยวรอบนี้พี่มีแผนรอบนี้พี่มีแผนน้องรอบนี้เราไม่ตั้งไอวอนะเราห้ามตั้งไอวอเราไปด้วยกันเท่านั้นไปรวมกันแบบไปเป็นจุ่มเดียวกันเท่านั้นอ่ะห้ามแยกกันเราแบบจุ่มเดียวกันไม่ตั้งห้ามตั้งไอวอนะไป let's go ไปมาไปไปมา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  ปล่อยมันงุ้มไปมันพี่ปล่อยมัน มาน้องมาน้องมาน้อง มานี่เฮ้ยมานี่เฮ้ยล่วงหนึ่งได้ไงอ่ะ ปล่อย แมงมุมพี่มา เฮ้ย เฮ้ย
First blood.
โอ้ตุงตุงทีมพี่โอ้โห
Triple kill.
ว้าวพี่ขอไล่แก๊งพี่ออกเลยแม่งแต่ละคนอะไรวะไหวกันเปล่าเฮ้ยหนู ไม่ไหวกับฉลามได้ไงวะพี่ให้แผนเด็ดไปนะเมื่อกี้แก้ใหม่แก้ใหม่อีกรอบอีกรอบอีกรอบแผนเดิมแผนเดิมห้ามตั้งไอ้วอห้ามตั้งไอ้วอยิงไปเป็นจุ่มนึงวะไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปเป็นจุ่มไปเป็นจุ่ม เป็นจุ่มนะเว้ย ดักมันก่อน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 มีแมงมุมไงดักมันก่อนดักมันก่อนดักมันก่อน เฮ้ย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 มันมามันมามันมาดิ มายังมายังเฮ้ยมายังเฮ้ย โอ้แมงมุมพี่ติดว่ะ ไป ไม่ต้องตั้งไม่ต้องตั้งยิงอย่างเดียวสวย
Blood.
วู้ฮู้ ตุงตุงซาฮูล่ะ ฉลามนอนไปแล้วฉลามนอนไปแล้วนั่น ฉลามเป็นไรอ่ะแหวกเปล่าครับฉลามนั่นฉลามนอนอะไรอย่างอะตรงนั้นอะไหวหรือเปล่าฉลาม0,000
เอ้ย3-1ภูมิใจเหรอครับ
อะไรครับแล้วเมื่อวันก่อนคุณมาลุมผมอ่ะคุณมาห้าวไงเห็นผมมาคนเดียวคุณห้าวไงวันนี้ผมมากับแก๊งมากับเพื่อนฝูงไม่ต้องมาแอคเข้าใจไหม
อ๋อ อันนั้น อันนั้นคุณมาถิ่นผมครับคุณเดินมาเองนะตอนนั้นน่ะ
ผมมากับเพื่อนฝูงครับคุณไม่ต้องมาแอคอ่ะฉลาม
เอ้ยทำอย่างนี้มันไม่ได้เว้ยอันนี้แบบศักดิ์ศรีหนึ่งหนึ่งเลยนะคุณมาชวนแก๊งสลามเข้าได้ไงอ่ะ
บอล อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ ยังไงครับคุณข้องใจอะไรกับผมฉลาม
โอเค
ฉลามคุณข้องใจอะไรกับผมครับ
เหนื่อยว่ะ1-1แล้วใช่ไหมตรงเนี้ย
ใช่ครับมาตัดสินกันดีกว่าวันเนี้ยระหว่างแก๊งตุงตุงกับแก๊งฉลามใครจะต้องยุบแก๊ง
อันนี้คืออะไรวะ
มา
อ๋อลูกอ๋อกระสุนเฮ้ยใครอยู่ข้างหน้าวะ
เหมือนเราต้องออกล่าทุกคนเหมือนเราต้องออกล่าเอ้ยนี่ไง นี่
อุ้ยอุ้ย อุ้ย ทำไมมีเสียงวะ
นี่ไง
อุ้ย
เฮ้ยไปไหนเฮ้ยไปไหนเฮ้ย
เฮ้ยอันนี้มันถิ่นทุ่งทุ่งนี่หว่าคุณดู
ไปไหนเฮ้ยไปไหนเฮ้ย
โอ้โอ้
เรียบร้อย
โอ้ยอะไรวะเฮ้ย อันนี้มันถิ่นทุ่งทุ่ง
ลงไปกองอยู่พื้นแล้วสินะ
ของก่อนนะครับ
เรามีเวลาจำกัดเรามีเวลาจำกัดคนดูเราต้องล่าละงั้นนะ
มาดิวะ ตอนนี้เราหาเก็บของก่อนละกันผมยืนรออยู่เนี่ยแบบรอให้คุณมาอยู่ทุ่งทุ่งหรอทุ่งทุ่งหรอจะแค่ไหนกันวะ
พร้อมยังเฮียพร้อมยังเฮีย
ก็อยู่แถวแถวนี้แหละนี่มาหาหน่อยดี
ตรงไหนเฮีย
ก็อยู่แถวแถวนี้แหละอยู่แถวแถวนี้แหละ อุ้ย
มาแล้วเฮีย มาแล้ว
เอ้าทำไมไม่ร่วงวะ
มาแล้วเว้ย
Tung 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 sahur.
เอ้าโคตรขี้โกงอ่ะโกงเกินนะคุณดู
ทุงทุงเรามี HP 3,000 นะคนดูเห็นปะเรามี HP ทั้งหมด 3,000 แก๊งฉลามเหลือแค่หัวใจเดียว
เฮ้ย อ๋อ HP ข้างบน อยู่ไหนวะ
นี่
มาดิวะ
มาดิ
มาดิวะ รู้ละ มาดิวะ
มาดิ มาดิเฮ้ย
โอ้ย แล้วใครจะไปไหวล่ะเฮ้ย โคตรเยอะอ่ะ
เข้าใจยังฉลามวันนี้นายต้องยุบแก๊งว่ะเพื่อน
จะยุบได้ไงครับผมยังไม่มีแก๊งเลยครับ
ไม่ต้องรวมไม่ต้องรวมแค่นี้หัวแก๊งก็ไม่ผ่านละแอฟ
อุ้ย
ตุงตุงพี่อ่ะไม่ต้องห้าวทีหลังอ่ะเพราะคนห้าวส่วนมากกินข้าวผ่านกล่อง
ไม่คือ ไม่ ต้องให้คนดูตัดสินแล้วกันนะครับเมื่อกี้มันแฟร์เปล่าคนดูเม้นมาหน่อยฮะ
ชนะนะพี่ชนะนะคนดูคิดว่าไงเอาแก๊งตุงตุงพี่ชนะนะ
คือชนะก็จริงครับแต่มันยังไม่แฟร์ครับ
เอาคุณจะไม่ยอมยุบแก๊งใช่ไหม
ใช่ไหมน้องๆสลาม
คุณจะไม่ยอมยุบแก๊งใช่ไหม
คือ น้องๆสลามอ่ะยังไม่ได้ลงพื้นที่เลยเว้ยต้องให้น้องๆลงพื้นที่ก่อน
ได้ รวมตัวกันมาเลยหัวหน้าแก๊งมันแพ้พี่ไปละรวมตัวกัน้
ได
มาเลยใครอยากเข้าแก๊งตุงตุงพี่อ่ะคอมเมนต์มาเดี๋ยวพี่จะมาหาคนเข้าแก๊งตุงตุงสังคูล่ะ